สวัสดีค่ะเพื่อนชาวไร้ตัวตน ชาวบล็อกโอเคเนชั่นแล้วก็ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ตอนนี้บล็อกโอเคเนชั่นกลับมา เป็น New OK ใหม่นะคะแล้วก็ พอดีเคยเล่นงานด้าน ใบตองด้านงานประดิษฐ์มาเยอะนะคะก็เลย ช่วงนี้เป็นข้าราชการบำนาญแล้วนะคะก็นึกถึงสมัยที่ยังเคยสอนก็นึกทบทวนสื่อเก่าๆ เอามาเล่นเอามาเผยแพร่ฝากกันนะคะ ที่มาเผยแพร่ในโลกไร้ตัวตนเนี่ย มีอยู่3ที่นะคะก็คือบล็อกโอเคเนชั่นนะคะที่กำลังจะปรับปรุงตอนนี้นะคะว่า จะกลับมาเขียนอีกครั้งหนึ่งก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะแล้วก็ ชาวเฟซแล้วก็อีกอันหนึ่งทำ เว็บไซต์ของตัวเองชื่อว่าบ้านลำบูส่วนในเฟซกับบล็อกโอเคเนชั่นใช้นามแฝงที่เคยใช้นานแล้วนะคะว่า รวงข้าวล้อลม นะคะก็ ยินดีต้อนรับกับทุกท่านนะคะที่เข้ามาแวะเยี่ยมชม นะคะ วันนี้พอดีวัตถุดิบข้างบ้านมี ให้เล่นเยอะนะคะ อย่างอันนี้ นะคะไม่ทราบเห็นชัดไหมพอดีได้หั่นมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นก้านกล้วย นะคะก้านกล้วย ซึ่ง จะมีนอกจากในคลิปแล้วมีภาพบรรยายนะคะว่าหั่นอย่างไรทำอย่างไร นะคะหั่นก้านกล้วยอันนี้นะคะหั่นไว้หลายๆอันทีเดียว แล้วก็ อยากจะเสนอแนะอีกตัวหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องใช้หมุดไม่ต้องใช้ตะปู เราใช้ลวดนะคะเดี๋ยวดึงให้ดู ลวด ตัดยาวประมาณลวดเส้นเล็กๆนะคะตัดยาวประมาณ2นิ้ว1นิ้วครึ่งแล้วมาหักเป็นตัวยู หักเป็นตัวยูอย่างนี้ นะคะหักเป็นตัวยูอย่างนี้ นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้นะคะงานอันแรกเลยก็คือ เล่นของข้างบ้านก็คือก้านกล้วยแล้วก็มาห่อใบตอง นะคะจะเป็นงานชิ้นแรก หน้าตาอยู่แบบนี้ค่ะ หน้าตาอยู่แบบนี้หลังจากติดแล้วนะคะหน้าตาอยู่แบบนี้ให้เห็นกันชัดๆนะคะหน้าตาอยู่แบบนี้ อันนี้เรายิ่งหั่นบางเท่าไหร่ จะยิ่งได้งานที่สวยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฉีกใบตอง ฉีกใบตองประมาณ 2 นิ้วครึ่งความกว้างนะคะ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วนะคะ แล้วก็พับ พับ พับอย่างนี้ พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็กลับมาพับแบบนี้ ทำให้ดูช้าๆนะคะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ หน้าตาจะอยู่อย่างนี้นะคะ หน้าตาอยู่อย่างนี้ แล้วก็ใส่ตัวก้านกล้วยเข้าไป ใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็นำมาห่อแบบนี้ ง่ายๆ ถามว่าถ้าไม่มีใบตองใช้อย่างอื่นได้ไหม ได้นะคะ ถ้าไม่มีใบตองใช้อย่างอื่นได้ ขอให้ห่อได้อย่างนี้นะคะ แล้วพอห่ออย่างนี้ปุ๊บ ก็ใช้ลวดที่เราทำเป็นตัวยูอันนี้แล้ว คือเราสามารถเล่นของในบ้านได้โดยไม่จำเป็นต้องไปหาหมุดหาตะปูนะคะ แล้วก็มาตรึงติดกับตัวงาน ถ้ามันยาวเกินไปก็ตัดนะคะ ตัดให้มันสั้น แล้วมาตรึงติดกับตัวงาน เทคนิคการตรึงนะคะ เอาตัวยูกดลงไป ให้ปลายของงานเสมอยาวออกมาเท่ากัน ออกมาจากตัวฐานเท่าไหร่ก็เท่านั้น วนจนรอบเป็นวงกลมนะคะ อันนี้เสร็จคลิปที่ใช้ใบตองห่อก้านกล้วยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้พอดีลองกับโฟมให้ดูนะคะ จริงๆแล้วจะต้องห่อใบตองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แต่นี้ลองให้ดูว่าทำแบบนี้นะคะ เผื่อจะใช้ในงานพิธีงานกระทงงานทำบายศรีงานตกแต่งสถานที่อะไรสวยงามเราสามารถใช้ได้นะคะ ใช้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว เห็นชัดไหมคะ ทีนี้ นี่งานจะออกมาแบบนี้ นะคะนี่งานออกมาแบบนี้ ค่ะ อันนี้เสร็จ เรื่องการใช้ใบตองห่อก้านกล้วยนะคะ